เพลงพี่ดิสัน ให้เพลงหนึ่งเด้อครับ ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดฮอดหมดใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญา อยู่ห่างน้องบนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรัก ไปสายนอนวลน้องละ เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสอง รำพันให้หัวใจคนเก่ารำพันให้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งสกเศร้าคอยเจ้าอยู่นาเดียวขึ้นฟ้าขึ้นมาเปลี่ยนเปลี่ยนหมุนหัวใจเคยลงทุนมาหมุนมีไปใดเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแห้งเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแห้งเห็นดอกจันสีแดงย้ำต้องย้ำคำคิดถึงคำปล่อยเบาของเจ้าอยู่งามเจ้าตอกย้ำว่าเถิงหักถึงห่วงเก็บดอกหักเป็นพวงมาใส่มือของอาย มอบดอกไม้หัวใจซึ่งกันเก็บดอกจานมันในสัญญาจักจะจานเรียงรายร้องมา ไปน้อยกลางนาเจ้าเป็นพยาน คำหวานรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานพี่มารำพันเกี่ยวได้ไว้แฟนเจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่ง ไปมาในครึ่งเสียแล้วละโน กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอ ทิ้งคนมอสอ รอคลางกลางนา เดี๋ยวมาทาสัญญามองเก่ายังค่อยทาสัญญามองเก่าเห็นผู้สาวละบานไอ้นั้นบ่สนนี้บ่พ้นความเก่าความหลังย้อนเขาบังกับนางบ่สั่งในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครองปล่อยให้ทุ่งทองมองเป็นทุ่งนา ถึงยามดอกจานสีแดงใจแสลงแกล้งทรมาน คอยวันหลายปีบนผ่านคอยวันหลายปีบนผ่านดอกจานบานแล้วก็หล่นคือคนหักแล้วก็อ้างบานกลางผ่อนใส่คอกันก็รอทนอเป็นพันพันอดีตรักต้นจาน สังห นอาย ขอบคุณหลาย โอ้ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรี ขอบคุณพ่อใหญ่เปรมนะขอบคุณน้องกรนะ พ่อกันตั้งแต่โตเป็นเด็กน้อยเพิ่นครับ มือเป่าได้เล่นเพลงนำกันมาแต่ตอนยังพ่อใหญ่ปานนี้ <laughs> ตอนนั้นน้ำหนักร้อยกิโลนี่แหละเฮาว่าโตเนาะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือเศร้าเหลือเศร้าบาทบ่ <laughs> โอ้ยเอาไปตื้มจากเศร้าเมื่อกี้ได้มาเศร้าเดี๋ยวไอ้กรน่ะตัว อ่ะโอ้เดี๋ยวหาเงินจากเศร้ากัน อ่ามิวสิก ตอนนี้แจกได้อยู่ไม่เป็นไรแต่นายกอบตทั้งสองท่านห้ามแจกนะครับ ปิดกกต ผมยังไม่ได้อยู่ในห้องโหมดเลือกตั้งเพราะยังไม่ได้ยุบสภา แบงค์ยี่สิบผมไปไหนหมดก่อน เอาตัวไปเมื่อกี้เหลือเศร้าแม่นวะเอาไปอีกซาว มันก็จะได้เป็นสองซาว แต่อย่าเมาแล้วกัน เพราะไปยังครับกับผมกับอยู่กับวงการนี้มาเศร้ากว่าปีนะครับก็อยู่กับน้องนง กับลองเพลงกันกับว่ามันยี่สิบปีแล้วเว้ย ตอนนี้ตัวเท่าแล้วบ่ เท่าแล้วสิจักปีแล้วปีนี้ สามสิบแล้วแสดงว่าตัวเป่ามากแต่ตัวอายุสิบปี นั่นว่าเปลี่ยน <laughs> ผมหยอกกันซื่อครับเพราะว่าหักแพงกันกับน้องนุ่งเพราะอยู่ในวงการนี้มาโดดแต่ว่าผมไม่ได้ลองเพลงโดนซื้อนะครับมาอยู่ในวงการการเมืองนะเอาขอบคุณพี่น้องเด้อ